แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี Top License อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับเทรดเดอร์ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้ เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัว
สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิม ก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไปก็ จะเป็นโซนนี้นะ อ่าโซนนี้นะครับแล้วกราฟราคาเนี่ยเขาเลือกทางฝั่งขึ้นนะฮะมีการเบรกขึ้นแล้วก็ ย่อ retest นะฮะก็ถึงตามเป้าหมายนะฮะ เป้าหมายก็คืออ่าช่วง สองสามเจ็ดสี่นะครับก่อนที่จะเบรกขึ้นไปต่อนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูแผนวันนี้กันนะครับว่ากราฟราคาเนี่ยเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะครับ ก็สำหรับ กราฟเมื่อวานนะเดี๋ยวผมขอลบออกไปก่อนนะฮะ โอเคโล่งๆเลยนะ สำหรับเมื่อวานนะที่กราฟขึ้นไปเนี่ยตรงนี้ ไฮนี้ได้มีการกวาด liquidity นะฮะ แล้วก็ไป test ในส่วนของโซน supply นะฮะ สำหรับใน time frame ห้า นาทีนะครับกราฟได้มีการเสียโครงสร้างลงมา อ่าเสียโครงสร้างลงมาแล้วก็ break low ต่ำลงเรื่อยๆ โครงสร้าง เอ็ม ห้า เนี่ยก็จะมี supply ที่น่าสนใจนะครับอยู่ตรงนี้ อ่ากรอบราคา เจ็ดหกเจ็ดแปด นะครับ แต่จุดนี้นะเราต้องรอให้กราฟเนี่ยเขาขึ้นมาก่อนนะครับ เราต้องรอให้กราฟขึ้นมาก่อนแล้วเราค่อยหาสัญญาณกลับตัวกันณจุดโซนนี้นะฮะ ถ้ามีสัญญาณกลับตัวเราจะเข้าเทรดนะฮะอาจจะใช้สัญญาณกลับตัวจาก time frame หนึ่งนาทีก็ได้นะครับรอหนึ่งนาทีเนี่ยเสียโครงสร้างจุดนี้ก่อนนะฮะแล้วก็ค่อยหาจังหวะเข้า sell ลงไปนะครับ เพราะว่าในกราฟของ เอ็ม ห้า เนี่ยเขา test supply นะฮะ แล้วก็เสียโครงสร้างเป็นโครงสร้างลงนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหา supply เพื่อที่จะ sell นะครับ อันนี้เป็นแผนแรกนะ แผนต่อไปนะครับ ล่าสุดเนี่ย ถ้าเรามองภาพนี้นะ เราก็จะเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยเขาขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหม จาก เอ็ม สิบห้า นะครับกราฟขึ้นไป แล้วณปัจจุบันนี้นะฮะเขาติด demand นี้นะครับของ เอ็ม สิบห้า นะครับ โอเค เป้าต่อไป สำหรับโซนนี้นะครับ ถ้าเราจะเทรดนะ ตอนนี้เราได้เงื่อนไขละ เงื่อนไขแรกคือกราฟ test demand นะฮะ กราฟ test demand ละ เราต้องรอให้กราฟเนี่ย เขามีการ break high นี้ก่อน อ่า ถ้าเกิดว่าผมลงคลิปไปแล้วเนี่ยฮะ กราฟ break high เรารอย่อเพื่อที่จะ buy ต่อขึ้นไปนะครับ หา supply อ่า นี่แผน buy นะ มีทั้งแผน buy และแผน sell นะครับ แผน sell คือรอขึ้นไป เจ็ดหกเจ็ดแปด แล้วรอ confirm เพื่อที่จะ sell ลงมานะครับ แผน buy คือรอ break high นะครับ ก็คือ high ช่วงประมาณ สองสามเจ็ดสาม นะ แล้วรอย่อเพื่อที่จะ follow buy ต่อไปนะครับ ขึ้นไปหาโซนด้านบนนะฮะ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเงื่อนไขกราฟเนี่ย test demand เอ็ม สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม ห้า มีโครงสร้างขึ้น แน่นอนว่าเราสามารถหาจังหวะย่อ buy ต่อขึ้นไปได้นะครับ buy เพื่อที่จะ sell ก็ได้นะฮะ แต่ถ้ากราฟ เขาเบรกได้นะครับ ถ้ากราฟ break supply นี้ได้ เดี๋ยวผมจะหา เป้าขึ้นต่อไปให้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ย ถือไป high เดิมก่อน อ่า ถือไป high เดิมนะฮะ เบื้องต้น แต่เป้าหมายที่ชัดเจนนะ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเขาขึ้นมาจริงนะ ในส่วนของเป้าลงต่อไปนะครับ ถ้า ช่วงราคา เจ็ดศูนย์หกเจ็ด นะครับ รับไม่อยู่นะฮะ รับไม่อยู่ ตรงนี้กราฟไม่ขึ้นต่อนะครับ เกิดเลี้ยวหัวลงมา เข้ามาในโซน ถ้าเข้ามาในโซนนะ ถ้ายังไม่หลุดโซนนะ เรายังสามารถหา confirm buy ได้อยู่นะ แต่ถ้าหลุดโซนเมื่อไหร่ เป้าลงต่อไป มองไปที่ ห้าแปด กับ ห้าหก นะครับ อืม อันนี้เป็นโซนเดียวกันนะ ห้าแปด ห้าหก นะฮะ ลงมาหาสัญญาณกลับตัวเพื่อที่จะ buy ต่อไปนะครับ อืม ประมาณนี้นะฮะสำหรับแผนในวันนี้เนาะ เดี๋ยวผมแคปภาพนี้ ส่งเข้าไปใน Telegram นะครับ เพื่อที่จะให้ทุกคนอ่ะได้ วาดเส้นตามนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมนะเดี๋ยวผมจะ วาดกราฟเพิ่มเติมส่งเข้ามาในกลุ่ม Telegram ให้นะครับสำหรับลิงก์กลุ่ม Telegram นะครับจะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะฮะทุกคนสามารถกดเข้าร่วมได้ฟรีนะฮะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ